โอเค แนะนำตัวกันนะ ใครเป็นใคร
โอเคมารวมขอรวม
เอาเอาเข้า
ได้ครับขออนุญาต
รวมเลยแล้วกัน
โอเคได้
ขยับมาหน่อยนะดูซิ
โอเคมาครับ
เอาตรงกลางเลย
ขึ้นมาลูกขึ้นมาเออ
ทีเดียว โอเค
โอเค แนะนำตัวนะเออ
โอเคเริ่มจากนี้ก็ได้
พร้อมไหม
ครับ
พร้อมแล้วสวัสดีคร
สัวัสดีคร
บ
สวัสดีครัั
บ
บ
คนแรกเลยแนะนำตัวเลย
สวัสดีครับ ผมม่อน เตชินท์นะครับ
ครับสวัสดีครับผมภัควรายุครับ
สวัสดีครับผมเอิร์ธธีรพัฒน์ครับ
สวัสดีครับผมดับเบิลจิระครับ
สวัสดีครับผมเลโอพีรพันธ์ครับ
อ่าแต่ละคนไหนพูดถึงกิจกรรมครั้งนี้หน่อยมาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ครับ
ครับผมก็เป็นกิจกรรมที่บอกเลยนะครับเป็นกีฬาเกี่ยวกับการเก็บขยะแล้วก็มาแข่งขันกันนะครับชื่อ SPOGOMI นะครับผมซึ่งมาจากการคำว่ากีฬาแล้วก็ขยะมารวมกัน
ใช่ครับ ใช่ครับพวก
เป็นไงบ้างแบบ
พวกเราก็อยากให้ทุกคนนะครับ
ครับ
มาร่วมสมัครกันเยอะๆนะครับ
อืม
มาทำให้สิ่งแวดล้อมเนี่ยดีขึ้นนะครับผม
อืม ครับผมก็มาเป็นหัวใจสีเขียวกันเยอะๆนะครับ
พวกเราเตรียมตัวลงแข่งด้วยใช่ไหม
ครับ
โอ้โหบอกเลยว่า
ใช่ครับ
ถูกต้องครับ
เห็นว่าอันนี้ทีมสามแล้ว
อ่า
แต่เรายังสองขาดหนึ่ง
ยังสองอยู่
ยังขาดหนึ่งอะใคร
อ๋อยัง
ครับผม
ก็สมัครเข้าได้เลยใช่ไหมค่ะทีมละสามคน
ขาดอีกหนึ่งใช่ไหมฮะ
ครับผม
เตรียมตัวกันยังไงบ้างคะ
โอ้โหอ่าสักหน่อยไหมครับ
ถ้าหน่อยแล้วกันก็คือเตรียมตัวยังไงหรอก็คือคงกลับบ้านไปแล้วเริ่มเก็บขยะตั้งแต่วัน
เอาสักหน่อย
เฮ้ย
นี้เลย
ซ้อมซ้อมก่อน
เริ่ม
ซ้อม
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 เลย
เริ่มมีการแยกขยะก่อนครับแล้วก็ไปดูไปดูก่อนว่าเอ่อขยะอันไหนที่แบบว่าได้คะแนนมาก
ก่อน
เยอะเยอะสุด
สุดเพราะมันเป็นการแข่งขันใช่ไหมครับเราจะต้องเลือกแบบว่าขยะที่แบบว่าได้คะแนนมากสุด
เออ
อ่
ก่อนครับ
อันนี้สาย
า
ใช่ครับสายเทคนิค
เทคนิคสายเทคนิค
เออใส่
สายเทคนิค
สถิติสถิติ
เทคนิค
สายเทคนิค
วางแผนก่อน
แสดงว่าวางแผนมาดี
ใช่ครับใช่
strategy เราต้องมี strategy
ใช่มี strategy
เออแสดงว่าหวังไปญี่ปุ่นกันใช่ไหมเนี่ยเป็นตัวแทนประเทศไทย
ถูกต้อง
ก็ก็ด้วยละกันครับเป็นแบบเป้าหมายเสริมแต่จริงๆเป้าหมายหลักก็คงจะเป็นเรื่องของกระบอกเสียงนั่นแหละครับผมว่าพวกผมเนี่ยก็อยู่ในตำแหน่งที่เออเราเป็นดารานักแสดงนะครับผมเราก็อยากจะเป็นกระบอกเสียงให้กับทุกๆคนเพื่อให้ทุกๆคนเนี่ยได้รู้ว่าการรักษาแบบว่ารักโลกการเก็บขยะการแบบแยกขยะเนี่ยมันสำคัญต่อทุกๆคนจริงๆยังไงก็ฝากด้วยนะครับผม
เออ
เย
ได้ครับผม
้
ญาติเชิญชวนทุกคนเข้ามาสมัครแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้น้องๆในวันที่ สิบสอง สิบสาม กรกฎาคม
เออเออ
เลยครับผมก็ยังไงนะครับมาสมัครกันเยอะๆนะครับเพื่อเข้าร่วมแข่งขันกีฬาในครั้งนี้นะครับเพื่อเอ่อเป็นกระบอกเสียงนะครับให้กับประเทศไทยนะครับที่จะได้ช่วยกันเก็บขยะนะครับผมไม่ว่าจะเพศไหนอายุไหนนะครับไม่จำกัดเลยครับมาสมัครกันเยอะๆนะครับ
อ่ะเป็นกำลังใจให้ด้วยดีเพราะว่าเราก็แข่งขันเหมือนกัน
ครับก็มาเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับเราก็จะมาช่วยกันรักโลกนะครับแล้วก็สิบสองถึงสิบสาม
ใช่ครับ
กรกฎาคมเรามาเจอกันนะครับมาช่วยกันเก็บขยะนะครับ
ใช่ครับ ครับ
แล้วมา มาช่วยกันดีกว่าไม่ได้การแข่งขันหรอกเรามาช่วยกันแล้วก็มาสร้างโลกให้เราน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อ Zero Waste ของเราครับ
น่าอยู่มากขึ้นใช่ครับ เย้
เอ
ครับ
โอเคถ่ายอา insert เลยค่ะ เอ๊ะ มีมีไหม